อันนี้เตือนภัยแก๊งหมอดู เป็นหมอดูแขก ตระเวนในเมืองมุกดาหาร ดูดวงแลกเงิน Facebook กลุ่มที่กินที่เที่ยวที่พัก จังหวัดมุกดาหารโพสต์เตือนภัยโดยระบุข้อความว่า ทุกคนเจอคนลักษณะหน้าตาออกจะไปทางแขก อย่าอนุญาตให้เข้าบ้าน อย่าอนุญาตให้เข้าร้านค้าร้านขายโดยเด็ดขาด ให้แจ้งความอย่างเดียว ซึ่งต่อมาได้มีคนเข้ามาชี้เบาะแสพร้อมกับโพสต์แจ้งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่าตอนนี้มีกลุ่มชายคล้ายกับแขก เดินไปทั่วเมืองมุกดาหาร เพื่อดูดวงพร้อมกับเรียกค่าครูนะครับ ผู้สื่อข่าว นี่ได้เปิดดูกล้องวงจรปิด จากร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เผยให้เห็นพฤติกรรมของชายคนหนึ่งหน้าตาคล้ายชาวต่างชาติ ไว้หนวดไว้เครา หน้าตาเหมือนแขก เดินเข้าไปในร้าน แล้วได้พูดคุยกับพนักงาน โดยทางพนักงานก็เปิดเผยว่า เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที ของวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่เธออยู่ในร้านมีชายลักษณะ คล้ายกับแขกคือคนอินเดีย รูปร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาในร้าน ก่อนที่จะมาทำ มาทำอะไรล่ะทำทีว่า มาสั่งเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์นี่แหละ พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเป็นอาจารย์ และพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโงเ่เฮงบนใบหน้า เออแล้วก็บอกว่าตนเองมีคาถาอาคมนี่แหละ สามารถทำให้คนอื่นเขารวยได้ ไปยังคือบ่เห็นเจ้าของรวยสัน จะไปทำให้คนอื่นรวยสิแตกทำไมล่ะ จะเสียเวลามาพูดกับคนอื่นทำไมทำไมไม่ ทำให้ตัวเองรวยเลยนะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จมม่นใส่เพียงเพียงเก้าสิบล้านรวยไปยัง นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้รับแจ้งจากประชาชนอีกว่า ตอนนี้มีชายที่หน้าตาคล้ายแขก ออกเดินตามซอกตามซอยต่างๆในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร เห็นมีมาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา เห็นแล้วหลายคนครับ บางคนก็หลงเชื่อ นะเสียเงิน ห้าร้อยพันนะครับบางคนหมดมากกว่านั้นเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง สายมู่ยังหลายอยู่เนาะในประเทศไทยเรานี่ เงึดไหลครับ ชีวิตตัวเองให้คนอื่นกำหนดได้อย่างไร ตัวเองต้องกำหนดตัวเองสิจ๊ะ อย่าให้คนอื่นมากำหนด ถ้าเขาสามารถทำให้คนอื่นเขารวยได้ เขาเสกให้ตัวเองรวยไปแล้วนะครับ